สวัสดีครับผมดีเจยิ่งฟ้าต้อยตำลึงทองครับนะฮะวันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนนะครับนะหมื่นด้งโฮมสเตย์บรรยากาศดีครับนะมีบรรยากาศหลายโซนเลยทีเดียวนะครับที่นี่นะมีที่พักอุ้ยนะครับสะดวกสบายนะครับมีริมคลองนะครับริมคลองไปชมมาแล้วครับนะฮะแล้วก็เวทีครับโอ้โหมีเวทีกิจกรรมด้วยจัดกิจกรรม นะฮะวันสถานที่นี้นะครับการสร้างสรรค์ต่างๆทั้งหมดทุกโซนเลยนะครับก็ต้องนี่แหละครับคุณพี่คุณหมอนะครับโอ้โหมาให้กำลังใจอยู่ริมๆนี่แหละครับนะฮะก็เดี๋ยวอีกสักครู่คงจะได้เจอนะครับนะฮะ
อ้าว มา เอาเชิญคุณหมอหน่อยครับ
เจ้าของ
เชิญเจ้าของนี่
มาแล้วครับนะท่านครับมาแล้วครับตัวจริงเสียงจริงครับนะโอ้โห
เจ้าของตัวจริงเสียงจริงวันนี้ อ้าว
สวัสดีค่ะชุติมานาคมค่ะหมื่นด้งโฮมสเตย์ค่ะ
นี่เลยครับ โอ้นี่เลยนะครับเป็นยังไงครับลูกค้าช่วงนี้คึกคักคึกคักดีไหมครับคุณหมอครับ
ลูกค้าช่วงนี้ก็ดีค่ะเพราะว่ามาทานทุเรียนหมอนพระร่วงกัน
โอ้โหมีทุเรียนอีกนั่น
ค่ะ ค่ะค่ะ
แน่มีทุเรียนอร่อยอร่อยด้วยนะครับ
แล้วที่สำคัญคืออะไรอ่ะ
ตัวนี้
ข้าวเปิ๊บ
ข้าวเปิ๊บด้วยและตรงนี้มีเดี๋ยว
ค่ะ ก็
ลองเล่าอ่ะ
ขอตรงนี้ก่อนตรงนี้ว่ามีกี่โซนครับโซนที่บรรยากาศชิวๆ
ค่ะเราก็จะมีโซนริมคลองก็เป็นบ้านทรงไทยนะคะริมคลองยังหลังก็มี5หลังค่ะ
บ้านทรงไทย โอ
แล้วก็อีก้โซนหนึ่งก็จะเป็นปูนเปลือย
ปูนเปลือย
ค่ะก็จะมี5ห้องค่ะ
5 ห้องนะครับ
แล้วก็อีกโซนหนึ่งก็จะเป็นบ้านเรือนแถวเนี่ยค่ะค่ะก็จะมีสี่ห้องค่ะ
อ๋อบ้านเรือนแถว ใครชอบบรรยากาศแบบไหนนะครับยังไงก็โทรล่วงหน้านะครับมาสั่งจองได้ว่าชอบต้นแบบยังไงนะครับแบบเรือนไทยหรือจะเป็นยังไงติดต่อกับคุณหมอเลยครับนะฮะ
ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
เบอร์โทรนะครับ
081 ค่ะ 953 3037 ค่ะ
อีกรอบช้า
081 ค่ะ 953 3037 ค่ะหมื่นด้งโฮมสเตย์นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดี
ๆอย่าลืม
เฮ้ยเรื่องอาหารด้วย
อาหาร
สำคัญอาหารที่นี่เวลาแขกบ้านแขกเมืองมาเขาติดใจมากอะลองเล่าให้ฟังหน่อยอ่ะ
อ๋อค่ะ
สถานที่ชิลๆแล้ว
ค่ะอาหารที่นี่ก็คือว่าเราแบบนำเสนอแบบพื้นเมือง
ครับ
เราก็จะตั้งโต๊ะรับประทานอาหารนะคะเมนูอาหารก็จะเป็นปลาเผาผักน้ำพริกผักสดๆเนาะที่นี่มันปลูกผักอะไรกันค่ะ
โอ้โห ผักเครื่องเคียงธรรมชาติเลยครับ
แล้วก็แกงหยวก
แกงหยวกโอ้โห
ค่ะแกงหยวกนี่
ลูกทุ่งนี่จริงๆนะครับแกงหยวกเนี่ย
ค่ะ แล้วก็ยำผักกูดเนาะ
โอ
ค่ะ
้
ค่ะ
มียำผักกูดด้วยนะครับสมุนไพร
ค่ะแล้วก็ต้มจืดเผื่อใครที่ไม่ทานเผ็ด
อ๋อครับครับ
ค่ะก็จะมีอาหาร5อย่างนะคะ
อาจจะมาแบบครอบครัวเนาะมีเด็กๆด้วยอะไรด้วย
ค่ะ ค่ะนอกจากนั้นเราก็จะมีผลไม้เป็น welcome drink นะคะ
ตามฤดูกาลเนาะ
ตามฤดูกาลค่ะ
ครับผม
ช่วงนี้ก็จะมีเงาะเนี่ยค่ะค่ะมีเงาะมีส้ม
มีเงาะด้วย
เงาะขุน
โอ
โอ้เงาะ
หมื่น
เงาะขุนเดช
ขุนหมื่นเงาะขุนเดช
เฮ้ยขุนเดชขุนเดชขอโทษขุนเดชขุนเดช
ค่ะ
อ๋อขุนเดชขุนเดชนะครับนะอาหารก็ธรรมชาติอยู่แล้วนะครับนะแล้วก็
ใช่ โอ้โหถือว่าสุดยอดจริงที่นี่
ร่อนหวานกรอบนะคะเงาะขุนเดช
อันนี้คือเงาะใช่ไหมเงาะ
เงาะค่ะ
เดี๋ยวจะมีให้เราชิมไหม
ขุนเดช
ในสวนน่าจะยังมีอยู่นะคะ
เลยฮะตัวนี้ก็อาจจะมีแต่ช่อหรือเปล่านะครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
นะครับแล้วพูดไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวก็เก็บภาพบรรยากาศนะครับแล้วก็มีบรรยากาศชิวๆริมคลองเนาะคุณหมอเนาะเรือไทยอยู่ตรงไหนครับมุมไหน
โอเค
ด้านนี้ค่ะ
อ๋อด้านนี้เนาะ4 3 2
ค่ะ
ครับผมโอ้โหนี่เรือนไทยที่สวยเลยนะครับ
นี่เรือนไทย
5 หลังนะครับ
ห้าหลังค่ะ อันนี้จะเป็นแบบแฝดสำหรับครอบครัวที่มาแบบสี่ท่านอะไรเงี้ยก็นอนด้วยกันสองหลังแฝด
5 หลัง อ๋อนี่ เรือนไทยหลังแฝด
ค่ะ
นะครอบครัวนะครับครอบครัวนะครับ
สองห้องค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเดี่ยวค่ะ ก็จะมีสองเตียงค่ะ
ทีเดียว อันนี้อาจจะมาคู่เนี่ยเนาะ
มา
คู่ครอบ
ค่ะ
อ๋อแบบ
เพื่อนกันอะไรเงี้ย ก็จะมีสองเตียงให้
อ๋อสองเตียงให้
แต่ว่าโซนห้องสองหลังสุดท้ายก็จะเป็นเตียงเดี่ยว
เตียงเดียว
สามีเหมาะสำหรับสามีภรรยา
อ๋อนะครับนะฮะอันนี้แยกนอนสองเตียงนะครับเนาะอันนี้ครอบครัวครับนะแฝดนะเรือนแฝดนะครับเป็นเรือนไทย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็อยู่บรรยากาศริมคลองนะ
ร่มรื่นนะ
อ่าร่มรื่น
ชิวๆริมคลองเหมือนกันนะครับร่มรื่นครับบรรยากาศกับต้นไม้นะครับโดยที่ปรับโอโซนอย่างดีเลยนะครับโดยเฉพาะลิ้นมังกรนี่ไหม ทองนี่ด้วยนะครับ เขาบอกว่าจะสร้างบรรยากาศกรองอากาศบริสุทธิ์ให้กับ
ค่ะ
นะลูกค้าด้วยเลยด้วยนะครับกำลังดังทีเดียวนะครับโดยเฉพาะเนี่ย
ใช่ ทั้ง ทั้งกลางวันกลางคืนด้วยอ่า
ใช่ครับผมโอ้สุดยอดเลยนะครับมีใบเตยใช่ไหมเนี่ย
ใบเตยค่ะ
โอ้โหทำไมงามใหญ่ขนาดนี้ โอ
มันอยู่ริมคลองอะค่ะ
้ยอยู่ริมคลองไม่น่าเลยบ้านผมอยู่ไกลคลองต้นก็จิ้วริ้วไม่งาม <laughs> โอ้ดีงามมากๆเลยนะครับ นะสมุนไพรทั้งนั้นเลย
เพราะว่าเราจะเอาใบไปต้มข้าวต้มตอนเช้าให้กับแขกทาน
ใช่เลยนะครับหอมฮะแล้วบำรุงหัวใจด้วยนะครับโดยเฉพาะใบเตยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
พอผมหุงข้าวนะครับนะผมยัง เอาไปใส่ในหม้อข้าวเลย
ใช่ดีค่ะ
หอมนะฮะทานข้าวแบบมีประโยชน์นะครับ ครับผม